วันนี้ผมก็จะมา ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องมะเร็งวิทยานะครับในแง่ของ ประวัติศาสตร์ ปัจจุบันและอนาคต จากยุคนั้นก็เข้าสู่ยุคของ Cellular Pathology นะครับประมาณ 1,800 ถึง 1,950 AD นะครับ ซึ่งคนที่มีชื่อเสียงมากก็คือคุณรูดอล์ฟ เวอร์ชอว์นะครับเป็นคนแรกๆเลยที่ ส่องกล้องจุลทรรศน์แล้วไปเจอ มะเร็ง เม็ดเลือดขาวลิวคีเมียในช่วงนั้นนะครับซึ่งตอนนั้นก็ยังมีความรู้น้อยแต่ว่าก็เป็นแรกๆที่มีการรายงานทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ในยุคโบราณและยังไปพบเนื้องอกนะครับ ที่เรียกว่า chordoma ตอนนั้นก็เริ่มมีการเห็นแล้วว่าไม่ใช่ดูแค่ก้อนแต่เราดูได้ทั้ง gross กับ microscopic แล้วก็มีการผ่าศพเนี่ยเป็นระบบแล้วทำให้เรามีความรู้เรื่องของมะเร็งเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากยุคของ cellular pathology เข้าสู่ยุคของ molecular pathology และ molecular oncology นะครับเรื่องราวพวกนี้เนี่ยเริ่มต้นเมื่อคุณฟรานซิสคลิกนะครับกับคุณเจมส์วัตสันเนี่ย ท่านเนี่ยได้ค้นพบโครงสร้างของ DNA ซึ่งเป็นแม่พิมพ์ของชีวิตเป็นแม่พิมพ์ของโรคมะเร็งคริสตศักราช 2003 เนี่ย ทางองค์การวิจัยสาธารณสุขของประเทศสหรัฐอเมริกาและหลายๆประเทศที่ร่วมกันทำวิจัยเรื่องการถอดรหัส DNA ของมนุษย์เนี่ยก็ ประกาศว่าตอนนี้เราโครงการอันนี้เนี่ย สำเร็จแล้ว จากนั้นเนี่ยความฉลาดของนักวิทยาศาสตร์ก็พบว่าถ้าเราถอดรหัส DNA ของมนุษย์ได้เป็นตัวที่กำหนดความเป็นมนุษย์ขึ้นมา เราก็ควรจะถอดรหัส DNA ของมะเร็งเพราะว่าเป็นแม่พิมพ์ของมะเร็งและทำให้เราจะเข้าใจวิธีทางการวินิจฉัยที่ลึกซึ้งต่อยอดได้มากขึ้นและเราก็สามารถหา ถูกต้องเหมาะสมในการรักษาผู้ป่วยได้ดีขึ้นก็นำไปสู่โครงการที่เป็นอภิมหาโครงการวิจัยอันนี้ก็คือการถอดรหัส DNA ของมะเร็งที่เรียกว่า Cancer Genome Project หรือ Cancer Genome Atlas สร้างแผนที่ของรหัส DNA ทั้งหมดนะครับก็ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ค.ศ. 2005 และ ล่าสุดเนี่ยโครงการนี้ก็ประกาศความสำเร็จว่าปัจจุบันนี้เรารู้รหัส DNA ซึ่งเป็นแม่พิมพ์ชีวิตของมะเร็งส่วนใหญ่ได้แล้วนะครับก็ทำให้เกิดเทคโนโลยีใหม่ๆมากมายเกิด disruption มากมายในการวินิจฉัย โรคมะเร็งในระดับของโมเลกุลาระดับชีวโมเลกุลในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มียาต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายที่รักษาตรงตามกลไกการเกิดโรคเลย ซึ่งคนต่างๆที่ผมพูดมานะพวกนี้ได้รับรางวัลโนเบลทั้งสิ้นนะครับจากการค้นพบที่ยิ่งใหญ่เกิด disruption ทางวิชา มะเร็งวิทยาและวิชาการแพทย์